ก็สวัสดีแมวบางคนกลุ่มนี้นะครับก็สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ก็วันนี้ ได้เครื่องมาใหม่นะครับ เก่าเขาแต่มาใหม่เรานะครับ
เราสเกาก็ดูแลทั้งเครื่องครับไหล
เก่าเก่าเขาใหม่เรานะครับ นี่ อี ที เก้าห้า นะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปใส่หางสยามตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ก็หางสยามนี่ก็ ใช้มาโอ้ตั้งแต่อายุสิบห้าปีนะครับ ไม่เคย ไม่เคยเปิดเผยสู่สังคมนะครับ <laughs> ก็จะ เอาเครื่องตัวนี้ไปใส่นะครับ เพราะว่าของ สยามตัวนั้นมันเก่าเก็บนะครับ
ไม่ได้ออกสื่อนานแล้ว
<laughs> ไม่ไม่เคยออกนะครับคันนั้นสยามก็แต่ก่อนก็ใช้สยามนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆใช้บิ๊กจิ๋วก็วิ่งไปใช้เหมือนเพื่อนๆนะครับ ก็เลยเก็บสยามไว้ น่าจะยี่สิบกว่าปีหรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ หลายปีอยู่ครับตัวนั้น หางสยามตัวนั้นนะครับ ก็เครื่องตัวที่อยู่ในหางสยามก็ขาย ขายไปแล้วนะครับ ขายไปนานแล้วตัวนั้นนะครับ อี ที เก้าห้า เหมือนกันนะครับ ก็เหลือแต่หางนะครับ ก็จะฝันจะสานฝันต่อนะครับ เจอ อี ที เก้าห้า ก็อยากจะเก็บไว้นะครับ ใช่ไหมในซาวเมซิน จะได้สารนะเขาเรียกว่าสารนะสารฝันนะ
จะเก็บได้กี่เดือน
จะเก็บได้สักกี่น้ำนะครับ ก็อยากให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ก็เห็นไม่มีคู่นะครับ สยาม ก็สงสารมันเหมือนกันนะครับ ก็ยังไง เดี๋ยวจะเอาคันนี้ยกลงนะครับ ก็ตัวนี้ไปได้มาในราคาห้าพันนะครับ ก็ราคาแบ่งปันนะครับ ก็ไม่รู้วันดีคืนดีถ้า ไม่มีตังค์ใช้ก็ไม่แน่นะครับ
แบ่งปัน
<laughs> ก็ได้พอน้องจรวดเอามาส่งนะครับ อันนี้ ก็น่าจะ
ก็อาจจะได้แบ่งปันอีก
เครื่องเครื่องข้างบ้านนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วหางมันนี่ เป็นหางทะเลทองนะ
ทะเลทอง
อ๋อเป็นหางทะเลทองนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อไว้นะครับ ก็เอาแต่เครื่องไปก่อนนะครับ เฮ้ยไม่ต้องเอาลง เดี๋ยวเอาหางสยามมาก่อนก็ได้นะครับนะ ไปเราไปเอาหางสยาม จะเอาออกมาทางไหน ก็น่าจะเอามาทางนี้น่าจะได้นะครับ
อาจจะได้บรรณาสบับ
ขยับรอหน่อยนะ เดี๋ยว พวกเราจะไปทั้งสี่คนนะครับ ไปครับไปเอาหางสยามกันนะพี่น้องนะ ก็เก็บไว้ โอ้เกือบว่าเก็บไว้ลืมนะครับ เกือบลืมว่ามี หางสยามนะครับ บรรยากาศหลังบ้านนะครับ นี่รกไปหน่อยนะครับ ไม่หน่อยนะครับ รกเลยเลยนะครับรกจริง ๆนะครับ ก็อันนี้ก็ หางใบจิ๋วนะครับคันนี้ก็ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็พี่น้องยังไม่ได้ เอากลับบ้านเลยนะครับ เจ้าของมัวแต่ทำงานอยู่นู่น ขับรถเกี่ยวข้าวอยู่ภาคใต้นะครับ
ผมลองดูครับ
ก็นี่นะครับ สยามนะครับ
ผมขอทำเครื่องตัวนี้เลยนะครับตัดท่อนะไม่ตัดเครื่องตัดท่อตัดท่อ
คัน ได้เลยครับ แกะแกะออกมาฝั่งนี้เลยก็ได้นะครับ
เลยเจอ
โอ้ย มีบิ๊กจิ๋วอยู่นี่ด้วย พี่น้อง โอ้ เสียงอะไรอย่างนั้นน่ะ
คนไม่ว่า
สงสัยไม่ใช่หนูมันเข้าไปในรูท่อไอเสียแล้ววะครับนี่
อ๋อผมเหนื่อยแล้ว
นี่นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ นี่ทำมานานแล้วนะครับ นี่
ตัวไหนครับตัวนี้
ตัว
เอ็น ซีหนึ่งสามหนึ่งหรือเปล่าครับ
ตัว ใช่แล้วครับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ เป็น โอ้ย ไม่อยากจะพูดนะแต่ก่อนนี่ ขับแบบหูหลับตับไม่เลยนะครับคันนี้ ก็ถือว่าอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็มีคนมาถามซื้อบ่อยนะครับ ตัวนี้ก็เลย ที่แรกก็อยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เลยเอาออกมาไว้หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวใครผ่านมาเจอก็ ถามซื้อบ่อยนะครับ ก็เลยไม่อยากไม่อยากขายนะครับ นี่ล้อเหล็กดูสภาพล้อเหล็กนะครับล้มหมดแล้วนะครับ
ตัวนี้
นี่ครับ มัน ทำมาตั้งแต่ตอนผมอายุโอ้สิบห้าปีนะตัวนี้วินวินตัวนี้นะครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ไม่อยากจะพูด <laughs> สามแปดหรือสามเก้าแล้วมั้งครับ ก็เล่นรถไถมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ โอ้ยไม่เด็กเท่าไหร่นะสิบห้านี่ ใช่ไหม <laughs> ก็นี่ล้อ
กำลังกำลังห้าวเลยครับ
<laughs> ล้อเหล็กนะพี่น้องคนไหนสนใจก็ ทักมาได้นะครับ คู่ละห้าร้อยก็เอานะ
โอ้คู่ละห้าร้อย
ไม่รู้ของนายตัวร้ายบ้างหรือของใครนะครับ นี่มาอยู่นี่ เดี๋ยวเก็บขายหมดนะครับ
คู่ละห้าร้อยเดี๋ยวผมเอาคู่หนึ่งก่อนมา
<laughs> ก็เดี๋ยวเราจะเอาหางสยามตัวนี้ ไปใส่เครื่องที่เราได้มานะครับ ก็แต่ก่อนเนี่ยเอาเอาควายมาไว้นี่นะครับ มันก็เลยถูไปถูมานะมีแต่โคลนนะพี่น้องนะนี่ เอาควายมามัดไว้อยู่นี่ก็ ก็แต่ก่อนก็ล้างไว้อย่างสะอาดนะครับ นี่
ทีแรกผมนึกว่าปลวกขึ้นคิดไปคิดมาปลวกไหนมันจะมาขึ้นเลยได้
โอ้ยไม่ นึกว่าเข้าเกียร์ไม่ได้นะจอดไว้นานนะครับ ไปครับ
ครับคุณครับนะ
เอาคนละเดิมครับ
โอ้
มันเลี้ยวอ่ะ ไม่ต้องกำนะ
โอ้บอกแล้วไม่ขึ้นข้างบน
อีกข้างนาน
เดี๋ยวมาได้
รู้ป่ะ
อ่ะลองบุกเนี้กี่ร้อย
โอ้ขับสามคนนะครับ <laughs> ปลาย <laughs> ติดกล้องได้ ไปนี่เลย
นะเลี้ยวซ้ายมาทางนี้นี่ไปตรง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเลย
หน้าอยู่ดีๆนี่
โอ้ย เก่ามีแต่เก่าแล้วครับนี่
โอ้ยเก่าแต่เก่าเลยนี่
มีแต่คันเก่าๆคันห่างๆนะครับ มีเครื่องเลยนะ
ออกมาจะได้ใช้นะ
คันนี้นี่เครื่องขึ้นลงขึ้นลงนับนับไม่ได้นะครับ
พอเครื่องตัวไหนมาจะต้องเอาใส่ตัวนี้ก่อน
เราจะเอามาได้ไหมล่ะ ทีนี้ เป็นคนบ้ารถไถหน่อยนะพี่น้องไม่หน่อยนะครับ อายุปูนนี้เรายังหยุดเล่นรถไถไม่ได้นะครับ ยกมาได้ไหมครับ
ไม่น้อยแล้วครับ
<laughs> ก็ เอฟ ซี เราก็มาถึงบ้านเลยนะครับนี่โอ้ <laughs> เห็นกล้องไม่ได้นะครับเดี๋ยวกล้องกัด เอาน็อตครับ เดี๋ยวถือให้ก็ได้ไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาน็อตครับเครื่องยังไม่ลงเลยครับ
โอ้เครื่องยังไม่ไปเลยนะ ก่อน ก็ ชายชะกันอยู่นี่เท่าไหร่สามสี่คนนี่มีแต่เล่นแต่รถไถนะครับ น่าจะเปลี่ยนใจไปเล่นอย่างอื่นได้นะ
วันนั้นสับไอ้ดอกมั้ง เนาะ
ไม่รู้เมื่อไรจะพากันเบื่อนะครับนี่ คงไม่เบื่อนะมีแต่เล่นไปเล่นไปนะ
ตัวนี้ตัวนี้
เครื่องตัวนี้ไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเพราะว่าซื้อนี่ไม่ได้ไปดูด้วยตัวเองนะครับ ก็ให้พ่อน้องจรวดดูให้นะครับเพราะว่าบ้านใกล้กัน กับพ่อน้องจรวดนะครับ มีมือหมุนไหมครับ ไม่มีนะ
ถ้าหมุนไม่มีต้องลดราคาแล้วครับ
น้ำมันเครื่องมีไหมน้อครับนี่ น้ำมันเครื่องก็ไม่มีนะครับ มีหน่อยเดี๋ยวลองสตาร์ทดู
ลองไอ้เบอร์สิบเก้าถึงเบอร์สิบเจ็ดเนี่ย
เบอร์อะไรเบอร์สิบเก้าเอาเบอร์สิบเก้ามาครับ ร้อยได้ไหม เอาพอแต่มัน อยู่หน่อยนึงก็เอานะครับ
อืมโว้ยยังกินจำตัวได้เตือนได้
เบอร์อาเอาเลยจะไปรับ
มีมือมุน อีทีไหมอยู่นี่ไม่มีมือมุนอีทีไหม
ไม่มีครับ
เขาไม่ได้ให้มาเหรอ อ๋อไม่ได้ถามดูนะครับ
นี่
ก่อนนี้ จะฟังเสียงดูแล้วก็ประเมิน
บาทมือ
คร่าวๆนะครับไม่ออกนะครับออกไหม
ไม่ออก
ประเมินค่าคร่าวๆ
ไม่ออกก็ ใส่ใส่ไว้เลยก็ได้พอแต่มันไม่ตกนะครับ
เนี่ยให้เข้าก็ไม่เข้าอีกนะน็อตเนี่ย
ให้ออกก็ไม่ออกนะ
ต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ
มีไหมล่ะแถวนี้มือมุนอีทีอ่ะไปยืมมาก่อนไหมโอ้ยคันโน้นน่าจะมีนะสิบสี่อยู่
chú chú à có góc tung nè à xì ranh tung nè
ฝั่งโน้น
อืมเบอร์อาคารนี้ข้างหน้าโจ
อันนี้มันก็เลย
ไม่มี
ไม่มีเลย โอ้ดู
ใครรับทานหมด <laughs> ก็คันนั้นถ้าไป ดับอยู่ทุ่งนานี่ไม่มีแบตไม่มีอะไรนี่ก็ ไม่มีมือหมุนมานะเข็นถ้าไม่เข็นก็เดินกลับบ้านนะครับ
เอากุญแจคันไหมครับตัวนี้
ก็คันน่ะน่าจะดีนะครับ
เบื่อเลยนะ
เดี๋ยวจะฟังเสียงสักหน่อยเราก็จะ ไว้นี่ก่อนนะ
นี่นี่คนทำคนมาหาของซักให้แล้วนี่
<laughs> เดี๋ยว
นี่อันนี้ผมจะมัดคันเร่ง
ที่มาน้ำมือเดินหลับไม่เคยหลับ
โอ้ยเบอร์เตเลี่ยแฮะ นี่จะสวัสดีเสร็จวะ
งานอะไร
โอ้วันนี้พนักงานเราเยอะนะครับ
เออเยอะแยะ
มา
ไม่รู้มาจากไหน
พบกันไม่ได้นัดหมายนะครับนี่
ถ้าไม่อยู่ผมก็จะขี่รถกลับแล้วเมื่อกี้
ก็ได้เกียรติพี่ช่องเอ็มคนละฟันมาติดตั้งเครื่องให้นะครับนี่
สวัสดีครับผมเป็นคนละฝันครับ
ก็ไม่รู้พี่น้อง
ทางช่องเลยครับ
<laughs> ไม่รู้พี่น้องจะจำกันได้ไหมครับก็ มาบ่อยมามาไม่บ่อยนะมาทุกวัน <laughs> ก็มาเล่นด้วยทุกวันนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีงานครับทางนู้น
ใช่ครับเพราะว่าข้าวก็จะตายหมดแล้วไม่ไม่จะนะตายหมดแล้ว
เพราะว่าข้าวตายหมดแล้ว
สตาร์ทติดเลยไหมพอน้องจรวด
ติดเลยครับ
รับประกัน
รับประกันคุณภาพ
นิ่ม
ไม่รู้กี่ปี
<laughs>
รับประกันคุณภาพแปรครับผม
โรงสีก็มา เฮ้ยจะดักโรงสีไปที่เลยนี่
เดี๋ยว
ชาวละเดีย
โอ้ยไม่ใช่มัน มันจะลากได้ปะอยู่นี่ไม่มีใครใช้นะถ้าดังลูกปืนดังเฟืองนะครับมัน ท่านี้ไม่มีใครชอบเลยนะต้องเอาแบบนิ่มๆนะครับ เออนี่ครับสยามของเรานะ
เจ้าเตี้ยงซอจน
มีคู่แล้วนะครับหลังจาก
บ้านหนึ่งล้าน
ไม่มีคู่มาหลายปีนะ เป็นสิบปีนะครับเจาะทิ้งไว้ โอ้ น้ำมันเครื่องขึ้นไหม เริ่มไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวดับไว้ก่อน ไหนล่ะน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายวันนี้เอามาเติมหน่อย เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องสักหน่อยนะครับไม่ขึ้น
ขึ้นเลยแดง
เอ้ย แต่แต่ก็ติดนะครับ
ผมไม่เชื่อหรอกครับถ้าไม่หมุน
เดี๋ยวให้มันเปียกๆไปก่อน เดี๋ยวเราถูกหวยเราซ่อมอีก ไม่ต้องถูกหวยก็ได้ มันรวมมากไหมเราจะได้นี่ครับ โอ้ย
ไม่มากเท่าไหร่
ฟิตเปียนะ สนิมมั่งฟิตเปีย หลวมนะครับ ท่อไม่มีนะครับมีเท่าที่เห็นเนี่ยครับ
เท่าที่มี
เท่าที่มี หรือจะเอาไว้บดหญ้าดี <laughs> เดี๋ยวเติมน้ำมันดูน้ำมันเครื่องดูว่ามันขึ้นไหมครับเกวัดน้ำมันเครื่องนี่ มันเยิ้มออกตรงนี้หมดบ่ครับนี่ใช่ไหมอ๋อนี่มันออกฝาหน้านะครับ เขาแกะไปใส่อีกเครื่องบ่ โอ้มีการแกะเอาด้วย <laughs>
เอ้านักไม่เจอ
เอาวอร์มดูครับ ขึ้นไหมล่ะ เอาได้ก่อน ซ่อมอีกหลายบาทนะครับ โอ้แฟนใครโทรมาเนาะ
เจ้าสาวโทรมา
ก็ฝากฝากสยามด้วยนะครับ ฝากติดตามคันนี้ด้วยครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะปั้น ให้พี่น้องดูนะ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
และฟัด